นี่หรือกล้องที่เรียกได้ว่ากักน้อยที่สุดในรอบเกือบ100ปีเลยของ Nikon ใช่ไหมวะ แต่ผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรอย่างนั้นเลยนะ ตัวจบของค่ายเลยและจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุด Nikon 2 ปีล่าสุดเอาจริงครับ
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ ได้มาเดือนหนึ่งละย้อนกลับไปหนึ่งวันที่ผมได้มาวันที่ผม unboxing นี่แหละครับอยู่กับผมแล้วนะ รอมานานมากออกมาเป็นเดือนๆหลายเดือนละช่างใจที่บอกนะ ผมรีวิว ไม่ใช่แค่รีวิว เป็นเจ้าของหมดนะฮะ ZF ZFC หรือก็ DF เนี่ย ไล่หมดละลายคลาสสิกตอนนี้มาถึงตัวจี๊ดบ้าง นี่คือ first time จริงนะ โอ้ยและเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะมีถ่ายน้องย่าหนังชูกุบุสึนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ถ่ายนะ แต่จะเอาไปเก็บเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆเอา lens Noct ตัวใหม่ของผมมาด้วยตัวละ300,000ที่ lens ดีสุดของ Nikon ไปถ่ายดาราที่น่ารักที่สุดในประเทศนะฮะหน้าตานะเขาก็ประมาณเดิม สายหล่อนี่ดูสาย ผมว่าเป็นสายที่หล่อที่สุดตัวหนึ่งเลยชอบสะพายข้างหลังเห็นไหมสวย ปกติสายค่ายที่ผมจะเก็บขึ้นหมดเลยนะ อันนี้จะมาใช้ให้ดู มีแบตมาให้ก้อนหนึ่งเอาที่ชาร์จไม่มี น่าจะแถมที่ชาร์จมานิดนึง เดี๋ยวไปลองใช้กันสักพักหนึ่งเลย จะไปถ่ายน้องยาย่าแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไปเที่ยวนะฮะ แล้วก็เอาไปถ่ายนางแบบไป test ต่างๆนะครับ ไม่ใช่แบบ full review นะ ถ้าพูดจริงกล้องตัวหนึ่งอะพูด 3 ชั่วโมงก็ไม่จบ ได้กล้องไปอย่างแรกเลยคือ วันนั้นจะไปถ่ายน้องยาย่าพอดี ช่วงนั้นก็เพิ่งซื้อ lens ที่จุกมาก 58 f 0.95 มา manual focus นะ แต่เวลาเข้าแล้วสุดยอดมาก วิดีโอก็ถ่าย Log มาให้ดูนิดนึงนะฮะ ใช้ lens นี้ถ่ายให้ดูภาพดีมาก ถ่ายมาจืดๆแบบนี้นะ Log นะ แล้วมาทำสีนิดนึง
ผมมาญี่ปุ่นนะครับ ผมเอา24 70 2.8 มาแล้วก็26 2.8 อันเล็กๆมานะครับ ที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็เอา 50 1.4 มาครับ 3 ตัวแค่นี้ก็พอละ
ผ่านไป1เดือนเรามาคุยกันดีกว่าว่ามันเจ๋งแค่ไหน มีอะไรที่ผมชอบและผมไม่ชอบบ้าง เริ่มกันเลย นี่ตัวนี้เลย 85 1.2 นี่ติดกล้องผมเลยนะ ดูใหญ่เพราะ hood แต่จริงๆ คือนี่ฮะตัวนี้เลย ไซส์มันคือพอดีมาก ต้องบอกก่อน บอกทีหลังได้ไหม แล้วแต่มึงเลยมั้ง Z9 นี่คือ flagship แล้วก็ออกมาเป็น Z8 โอ้โห Z8 นี่น่าโดนมาก เขา processor ที่อยู่ใน Z8 มาใส่ใน ZF ก่อนตัวนี้พอผมใช้ตัวนี้แล้วผมติดใจไง ZF ที่ผมติดคือปุ่มมันน้อยไป มันถ่ายได้ดี แต่ถ่ายแบบโปรก็ถ่ายได้หมดนะ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมถ่ายรูปผมต้องการแบบ control ที่แบบสุดยอดจริง ZF ทำได้หมดยกเว้นปุ่มน้อยไป ผมก็เลยสนใจมากเลยหาตัวต่อมา อย่างที่หลายคนทราบนะ ผมมี ZF เสร็จแล้วผมก็ไปซื้อ DF มากล้อง DSLR 10 ปีที่แล้ว แล้วก็มาซื้อ ZFC มาแนว retro หมดเลย หลังจาก retro look ผมรู้สึกตอมไปละ แล้วก็หมดเงินเป็นล้านๆกับ lens Nikon เนี่ย โดยที่ Nikon ไม่ได้ให้ lens ซื้อเองหมด เมืองไทยเมืองนอกในศูนย์นี่ผมลองซื้อมาหมดละ จนมาตัว Z63 หลังจากศึกษามานานมากตั้งแต่ออกมา ผมรู้สึกตัวนี้มันมีอะไรพิเศษโคตรๆที่ไม่ชอบก่อน ถ้ามันทำเหมือน Z8 Z9 นะที่เวลาเซ็นเซอร์มีโต๊ะมีที่ปิดชัตเตอร์เนี่ยนะ สุดยอดมากนี่ก็ไปซื้อ Small Rig Cage มานะฮะ คือมัน special ขนาดไหนอะขนาดที่ Small Rig เขาทำแบบตัวนี้ขึ้นมาให้เข้ากับ Z63 ตัวนี้เลย ไม่รอช้ารีบบอกเลยดีกว่า มันเป็นตัวแรกนี่ที่ผมแบบเนี่ยให้ดู มันเป็น Cloud Service ตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ย Z63 เป็นตัวเดียวที่สามารถทำได้คือถ่ายปุ๊บอัพขึ้น cloud ได้เลย คุณสามารถอัพเฟิร์มแวร์ลงเครื่องได้เลย ง่ายมากสะดวกมาก หลังจาก register เสร็จแล้ว มันจะเป็นอย่างเงี้ยให้ดูมันจะเป็นจุดๆเฟิร์มแวร์เวอร์ชันมาละมีจุดเล็กๆขึ้นมาเตือนนี้เฟิร์มแวร์ใหม่มามันเตือนเราเลย สุดยอดอาหารจะอร่อยคืออะไร สูตรอาหารต้องดี นั่นคือ image recipe ครับ คุณเข้าไปในเว็บ มันจะมี professional photographer หรือเป็นพวก videographer หรือพวกเนี้ยที่เขารู้เรื่องการปรับแต่งสีรูป เหมือนเขาทำแบบ recipe ให้แล้วเหมือน LUT อะคล้ายๆ LUT แล้วคุณโหลดมาใช้ได้ มันเหมือนกล้องที่มี LUT built in มา อันนี้มันสนุกนะ บางคนถ่าย RAW มาปรับที่หลังก็โอเค เข้าใจคนกลุ่มนั้น แต่บางคนอย่างผมเนี่ย ผมชอบจบที่กล้องส่วนตัวจริงๆ นี่มีคนทำ Orange and Teal ที่ผมชอบมากการ correct สีเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยผมโหลดมาใส่กล้องเลย ไอ้พวกนี้เป็น image recipe มีชื่อด้วยเนี่ย เห็นไหมฮะผมเลื่อนให้ดู มีแบรนดอนทำไว้ Orange and Teal นะ Scene Blue ทำไว้แบรนดอนเหมือนกัน Vintage Sky นี่เห็นไหมฮะ คุณที่ไม่ต้องรู้เรื่องสีนะ โหลดมาใช้ได้เลย ภาพนิ่งและวิดีโอ recipe ก็พวกเนี้ยถ่ายจืดๆมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็มา correct สีแบบเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึก welcome แล้วตื่นเต้นมากกับการที่ Nikon ทำอย่างนี้ได้ มันคือ Nikon Imaging Cloud ผมแบบว้าวมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆ และที่ผมชอบสุดๆ คือผมสาย customization อยู่แล้ว และผมก็ใช้แอป Nikon NX Studio นะครับ ต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยนะ แอปฟรี ผมทำ LUT เองได้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปโหลดเป็นพวกแบบเว็บไซต์ที่ไม่ใช่ของ Nikon Official อ่ะ มันปรับพวก color ไม่ได้ไง มันเหมือนเป็นเอาพวก preset มาใช้ แล้วก็ไปโหลดมา export จากคอมมาใส่ SD card เอา SD card ใส่ปุ๊บ export ตรงนี้ปุ๊บ สมัยก่อนต้องทำงาน แต่ตอนเนี้ยผมสามารถปรับได้ลึกซึ้งมากๆ จากในคอมพิวเตอร์เลย เหมือนคล้ายๆ Lightroom เลยปรับได้ละเอียดมาก แล้วชอบปุ๊บก็เซตมาเป็น preset ตัวเองนะฮะที่ผมก็ใช้อยู่ตอนเนี้ยอันนี้ผมทำเองเห็นไหมผมก็ทำ Monk monochrome ให้ดูเร็วๆ คือ ผมจะมีความชอบสีในรูปของตัวเอง แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนพวกนี้บ่อยมาก บางคนชอบเปลี่ยนข้างหลังเข้าใจครับเคารพและศรัทธา แต่สำหรับผมผมชอบเปลี่ยนในกล้องถ่ายงานซีเรียสจริงจังถ่าย RAW เดี๋ยวมาปรับทีหลัง แต่เวลาไป snap ไปญี่ปุ่นไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นอะไรผมจะปรับ mood tone มันสนุกในการปรับ mood tone ส่วนตัวเป็นอย่างนั้นนะ แล้วพอได้จังหวะขาวดำแบบนี้แหละปุ๊บ contrast มานี่พับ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 โอเคเป็นภาพสีพับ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 ชอบสไตล์นี้ ซึ่งอันนี้มันทำได้แล้ว มันปรับ LUT แบบจริงจังนี้เลย ปกติ Nikon เนี่ยมันจะมี picture control มาให้อยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยชอบ มันมีให้ 20 อันนะ ส่วนใหญ่แต่ละอันผมต้องมาปรับเป็นแบบลดตรงนั้นลดตรงนี้แล้วก็เซฟมาเป็นอันใหม่ของผมเองส่วนใหญ่ทำได้แค่นั้น แต่ตอนนี้มันสามารถปรับแบบเหมือน Lightroom ได้เลย จะดึงส้มเป็นพิเศษดึงเหลืองกดเสียงลดเขียวลดอะไรขึ้นมา ดึง clarity ขึ้นปรับตรงนั้นตรงนี้โทนยกลิฟต์อะไรขึ้นมา ถ้าอะไรจาก cloud เนี่ยมันยิงพุ่งตรงมาเลยนะฮะ แต่เวลาใช้กับ NX ไอ้ตรงนั้นอะใส่การ์ดแล้วมาใส่อยู่ดี มันยังไม่ sync กับ cloud หรือผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้ นี่แหละหนึ่งที่ชอบมากพูดไปซะยาวเลยคือมันสำคัญสำหรับผมมากไงมันปรับสีที่ต้องการได้และโหลด LUT จากมืออาชีพได้ผ่าน cloud เลย คือก่อนอื่นต้องทราบนะครับว่า Nikon เนี่ย ถ้าใครใช้ Z612 อ่ะตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าเดิมนะ แล้วก็ grip ก็ยาวขึ้นนะครับจะถนัดมือกว่านะสมควรเปลี่ยนไหม yes ผมไม่มีตัวนั้นนะ แต่ที่ศึกษามาเนี่ยมันดีกว่าทุกๆประการเลย แล้วผมชอบการตัดสินใจของ Nikon มากที่ให้ความแบบหลายแบรนด์เขาไม่ทำเขาเอาสิ่งที่ดีที่สุดในกล้อง flagship มาใส่ในนี้ให้ด้วยไง ก่อนอื่นเลย Z63 เนี่ยมันเป็นตัวแรกของโลกนะฮะ เป็น partially stacked CMOS sensor แปลว่าอะไร ไม่ได้ stack ทั้งหมดไง stack บางส่วน เอ้ย stack แล้วดียังไง สี่เหลี่ยมๆที่เราเห็นในรูปเนี่ยคือเซนเซอร์ การที่เป็น world first partially stacked CMOS sensor เนี่ยมันคือ faster read out คืออ่านได้เร็วขึ้น กล้องที่อ่านได้ช้าเกิดอะไรขึ้น 1 คือมันรัวได้ช้ากว่า แล้วบางครั้งคุณถ่ายวิดีโออะไรก็ตาม มันก็จะเกิด rolling shutter หรือถ้าคุณใช้แบบ silent shutter เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าภาพมันจะล้มเยอะมาก และมีอื่นๆเยอะมากมายเลย เก่งนะไอ้หนู คือมันมีแล้วดียังไง รู้จัก pre release ไหมคุณจะถ่ายนกเนี่ย นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันจะกระโดดออกตอนไหนก็ไม่รู้ ออกมาปุ๊บกดไม่ทัน มันเลยมี pre-release capture ไง 120 frame per second เลยครับ เพราะฉะนั้นนะคุณจะสามารถไม่พลาดทุก moment เลย มัน release รอเลยไง นกบินปุ๊บค่อยกด แล้วก็จะได้ภาพออกมาแบบจังหวะที่เราต้องการ perfect ที่สุด มันเลือกรูปอีกที ซึ่งจะได้ภาพ perfect timing ถ่ายนก ถ่ายกีฬาพวกเนี้ยสุดยอด อันนี้คือมีตัวอย่างเลยเห็นไหมพอเราได้มาก่อนเรามาเลือกจังหวะตรงไหน จุดที่มันแบบตรงไหนเจ๋งสุดกีฬาก็จะเป็นโรนัลโดโหม่งลูกคือ โหม่งปุ๊บแล้วน้ำกระเซ็นอย่างเงี้ยตรงนี้คือสวยสุดนี่แหละฮะคือตัวนี้ไม่ได้บอกเป็นกล้องกีฬานะ แต่มันทำได้ไงพอมัน partially stacked CMOS sensor เนี่ย faster read out มันทำอะไรแบบนี้ได้เอ้ยผมลืมบอกอย่างสำหรับใครที่ชอบถ่ายพวกกีฬาหรือพวกนก ถ้าใช้ mechanic shutter นะฮะ ได้ 14 รูปต่อวินาที ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ 20 รูป อย่างเงี้ยเร็วสุดก็คือ เรื่องสปอร์ต ถ้าไม่ใช่แบบโอลิมปิก โอเคมาก อยู่ถ่ายรัวๆขี้เกียจลบไหมเลือกลบปุ่มเดียว โชคไปหมดละ สมมติเราถ่ายมา100รูปนะ รูปที่ 18 protect 2รูป แล้วก็ลบทั้งกลุ่มไป แล้วการ protect จบง่ายๆมาก เวลาถ่ายไปแล้ว100รูปรัวๆเนี่ย นี่คือเป็นทิปนิดนึงนะฮะที่ผมทำแล้วพอ speed มันเร็วเนี่ย เวลาคุณใช้ viewfinder อย่างเงี้ย ภาพเวลาที่เรามองอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆ ภาพก็จะ smooth ขึ้น อธิบายลำบากมากนะฮะ ใช้ภาพของ Nikon นะ เห็นไหมคู่แข่งฮะ ดูขวามือสิ ภาพกวางเนี่ย มันจะกระตุกกระตุกไว้นะ อันนี้ไม่เป็น อันนี้ smooth มาก แล้วคุณถ่ายพวก slow motion เนี่ย Full HD 240 frame per second เท่า iPhone เลย แต่คุณภาพมันต่างกันมากครับ นี่คือเซนเซอร์ full frame เซนเซอร์ iPhone เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกทำได้เหมือนกัน แต่คุณภาพที่ออกมามันคือต่างกันมากฮะ มันถ่าย 6K RAW ได้ไง 4K ว่าใหญ่แล้วนะ แล้วถ้าจะถ่ายเป็น ProRes 422 HQ เนี่ยก็คือได้ 5.4K ProRes ก็คือ codec ที่ผมก็ใช้ประจำเวลาทำหนังโฆษณาเนี่ยก็คือใช้ ProRes 422 HQ ตลอด เวลาที่เราถ่าย 6K หรือ 5.4K เนี่ยเราถ่ายใหญ่กว่ามันนิดนึงเนี่ยเราจะมา crop หรือเราจะมา pan ซึมๆทำได้ด้วยนะ คือมันจะสามารถทำให้หนังเรามีคุณภาพมากขึ้นได้ครับ ในเชิงของอารมณ์ ในเชิงขององค์ประกอบภาพ ถ่ายพลาดถ่ายอะไรมา มันสามารถมันยังพอปรับได้อยู่ อันนี้อันหนึ่งที่ผมไม่สังเกต คือเขาบอกว่ามันเป็น world brightest 4,000 CDM square EVF เป็น EVF ที่สว่างที่สุด ผมไม่รู้สึกนะ เพราะว่าผมไม่ได้สังเกต ผมรู้สึกเออมันดีจังเลย แต่ผมก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถ่าย outdoor มากไง ส่วนใหญ่จะอยู่ใน indoor นะฮะ ให้ดูภาพตัวอย่างแบบนี้เลย นี่คือจากของ Nikon นะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังก่อนไอ้พวก EVF resolution ความคมชัดก็คือว่าสูงกว่าหลาย ๆ เจ้า และสีตรงด้วย DCI P3 Gamut Equivalent Compatibility สีเหมือนที่เราเห็นเลย จริงหรือเปล่าตรงนี้ที่เขาบอกผมใช้แล้วผมไม่ติด ก็แปลว่ามันเหมือนจริง ถ้าใช้แล้วรู้สึกเชี่ยสีแม่งเพี้ยนว่ะผมก็จะรู้สึกไงบางอย่างมันมีแล้วผมไม่รู้ไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำเพราะมันทำได้ดีแล้ว และอีกเรื่องหนึงที่ผมชื่นชม Nikon มากเลยนะฮะ เรื่องการที่ Nikon น่ะมีค่ายไหนทำอย่างนี้ เขายอมเอา EXPEED 7 เนี่ยที่อยู่ในตัวแพงที่สุดท็อปที่สุดมาใส่ในตัว Z63 ชื่นชมตั้งแต่ใส่ใน Zf ละหรือเขาลด cost บางอย่าง เพื่อจะได้แบบแทนที่จะมีหลายชิปวุ่นวาย กูให้ของดีแม่งหมดเลยแล้วกันในตัวใหม่ๆของเขาอะผมเข้ามาตอนที่แบบเฮ้ย auto focus มันดีไม่แพ้คนอื่นแล้ว จุดที่ผมมันเป็นปมด้อยมันไม่ด้อยแล้วไงมันเด่นแล้วไงคือ auto focus มันเก่งและเร็วมากๆ ไม่พออะมันสามารถ detect subject รถยนต์มอเตอร์ไซค์หมาแมวนก และอื่นได้ประมาณ 9 อย่างเลย บางค่ายที่ผมใช้อ่ะโอ้โหจะถ่ายแมวทีต้องมาปรับโหมด เพราะมันไม่จับตา อันเนี้ยไม่ชอบ อันนี้คือส่วนตัวนะ ผมชอบผมปรับไว้ auto ตลอด เมื่อก่อนผมจะโอ้ถ่ายนกก็ต้องปรับเป็นนกแมวก็ต้องแมวกลับมาคนอีกทีนึง แล้วถ้าไม่ทำ shortcut ไว้เนี่ยมันก็กลายเป็นโอ้ยมันปรับตรงไหนเดี๋ยวคนปรับเป็นคนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับหมามากลับเป็นคนสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น แต่สมัยนี้พอปรับ auto ไว้เนี่ยถ่ายแมวโป๊ะโป๊ะน้องยูกิเดินมาซัดโต๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะผู้หญิงเดินมาโป๊ะแล้วผู้หญิงอุ้มน้องยูกิเชียร์เลือกไม่ถูกแล้วว่ะคราวนี้แหละอาจจะต้องเลือกว่าจะเน้นคนเน้นสัตว์ถ้ามันมีเข้าเฟรมด้วยกันแต่ปกติผมจะไม่ค่อยเกิดอย่างเงี้ยผมจะแมวเดินมาโป๊ะคนเดินมาโป๊ะโป๊ะทีละช็อตอยู่แล้ว ซึ่งปรับ auto สบายมาก เร็วมาก แล้วพวก auto focus ย้อนแสงหรือในที่มืดเนี่ย อย่างเช่นในตัวเนี้ยสมัยก่อน 10 กว่าปีก่อน พวกกล้อง DSLR อย่างเงี้ย ถ้ามืดตื้อนี่คือแบบโฟกัสแทบไม่เข้าเลย นอกจากเซียนๆแต่ตัวเนี้ยย้อนแสงที่มืด detect หน้าได้ด้วย ก็เนี่ยอย่างนกฮูกเนี่ยเวลาเราถ่ายมันแสงมืดมากๆเลยอะบางครั้ง exposure แบบ-10 EV เลยอะมืดมากมองไม่เห็น auto focus auto focus ยังทำงานอยู่เด้อ auto focus ก็ยังทำงานได้ดีอยู่ อันนี้ไปตามที่มันใหม่ๆก่อนนะ เขาบอกมี rich tone portrait picture capture ก็โอเคใช้แล้วก็ผิวก็สวยดี อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะชอบปรับเองมากกว่า แต่เนี่ยลองใช้ดูก็ชอบนะ มันจะมีความ HDR นิดๆ มีความแบบดึง clarity ซึมๆ มานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ไอฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมาก ชอบตั้งแต่ใน Zf แล้ว carry on มาสู่ Z63 คือ skin softening ถ้าทำเยอะไปอ่ะมันจะดูหลอกดู fake แต่ของ Nikon ทำเนี่ย ปกติผมถ่ายรูปสาวๆ น้องๆ ที่ออฟฟิศถ่ายเสร็จกลัวอะไรเนี่ยพี่มังถ่ายไม่สวยแล้วเขาจะปิดหน้ากัน จะปิดหน้าตลอด ตั้งแต่มาใช้ Nikon Z63 เนี่ย การที่จะมีเสียงโอ้ยพี่อะน้อยลงเพราะผมให้ดู เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นอ่ะดูโอเคเมื่อก่อนจะอะไรนะเกลียดลบลบลบเดี๋ยวนี้แบบไม่สวยเลย อย่างนี้จะเป็นแค่นี้ คือมันทำให้ผิว soft ลงนิดนึง ผมก็จะปรับเลเวล1 2นะ3ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้บ้าง ถ้าถ่ายผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่เคยถ่ายตัวเองเลยถ่ายแต่คนอื่น ก็ปรับเลเวล2มันจะทำให้พวกผิว soft ขึ้นนิดนึง แล้วก็ตากับผมเนี่ยคมขึ้น ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ บางครั้งมืออาชีพเขาก็ไม่ใช้กัน เพราะไปทำทีหลังเอา ผมเป็นพวก candid snap snap แล้วคนขอดูเยอะ ถ่ายญาติญาติถ่ายแม่ถ่ายพี่ ถ่ายไปปุ๊บแล้วแบบอ้อยเขาก็แบบไม่มีกำลังใจ ถ่ายไปรูปแรกไม่สวยเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายพอถ่าย skin soft นิดนึงเขาถ่ายไปปุ๊บเขาแบบสวยแล้วก็ยิ้มมั่นใจเนี่ยผมชอบตรงนี้อะที่มันมีให้ในกล้อง ไม่ต้องมาถ่ายปุ๊บโหลดเข้าแอปแอปส่วนอันนี้เดี๋ยวส่งให้นะ คือจบในกล้องเลยสวยในกล้องเลย ขอบคุณ Nikon ที่ให้ฟีเจอร์นี้มา ถ้าดูตัวอย่างให้ดูใกล้ๆนะ เปิดกับปิดซ้ายมือเปิดสูงเลยนะ skin softening เห็นไหมฮะ ตายังคมอยู่แต่ผิวอะ smooth ขึ้น smooth แบบ professional smooth อื้อหือน้ำลายกระเด็นโทษทีเฮ้ยอันนี้กระเด็นจริงเข้าลงเข้า lens หมดเลยเว้ยแค่นั้นเองเหรอที่คุณชอบไม่ใช่ อันนี้ก็ carry ยกมาจาก Zf เขาเรียกว่า portrait impression balance ผมเซตไว้อยู่ตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้เลยนะสองอันเนี้ยมันจะเซตได้ 1 2 3 ผู้หญิงอะส่วนใหญ่ที่ผมถ่าย แสงธรรมชาติแสงในร่มอะไรบ้างเนี่ย ทุกคนก็อยากจะมีผิวที่แบบอมชมพูนิดๆใช่ไหมไม่อยากจะถ่ายมาตัวเหลืองใช่ตัวเป็นดีซ่านตัวเขียวใช่มันจะเป็นการดึงเฉพาะสีผิว color tone ให้แบบดึงให้หน้าอมชมพูนิดๆซึ่งเนี่ยปรับได้ คุณจะไม่อมชมพู คุณจะไปอมเขียวก็ทำได้ มันปรับได้หมดเนี่ยเห็นมาดู นี่คือ skin tone เรา มันปรับได้ลึกซึ้งมากค่ะเห็นไหมฮะดูอย่างรูปผู้หญิงเอเชียทำได้ไงเออนี่คือภาพที่เหมือนจากกล้องนะ ไม่ได้retouch หนักๆนะฮะ รูปต่อไปใช้ lens Plena ที่ผมก็มีนะ bokeh สวยมากเห็นไหมฮะ นี่คือใช้หน้า soft ไปนะ ก็ยังดูอยู่ อีกรูปหนึงใช้ 35.8 นะครับ มันเหมือน retouch จบให้เลย แต่ retouch แบบไม่เวอร์ มันปรับมากน้อยได้ครับ เราอยู่ประเทศไทยนะก็ใช้เป็นเซลเซียสกัน มันทนได้-10 องศาเลยนะครับ 14 ฟาเรนไฮต์ทำไมจำเป็นเมืองไทยไม่เคยได้ใช้ ผมเคยกล้องตายมาแล้ว ตอนนั้นใช้ของอีกค่ายหนึ่งนะครับ เราไม่บอกชื่อโซนี่ครับ ตอนนั้นใช้โซนี่รุ่นแรกๆ A7S Mark II นั่นแหละจำได้ ผมอยู่เวนิสสวยมากอยู่เรือลอดใต้สะพาน-2 -3 กล้องเปิดไม่ติด เปิดถ่ายรูปหนึ่งแล้วดับไปเอง ถอดแบตใส่ใหม่อุยต้องมา ลูกตื่นลูก ถึงบอกอาการที่มี cold resistance -10เราไม่รู้เลยว่าเราต้องไปเจอสภาพนี้หรือเปล่า แล้วมันก็ยังพอกันพวกละอองฝุ่นและละอองน้ำได้โอเคทีเดียว คือตัวเนี้ยมันเป็นกล้องที่แบบ pro ไหมก็ถือว่าเป็นเกรด pro นะ ไม่ใช่ตัวสุดของเขา แต่เป็นตัวที่น่าเล่นที่สุดดูมัน seal สิดูรอบๆไอ้เส้นเหลืองๆที่เราเห็นเนี่ย lens ของเขาตัว body ของเขาเนี่ยมันมีตัวป้องกันไว้ละ อยากทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นกล้องถ่ายรูปที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นกล้องวิดีโอที่ดีที่สุดด้วย มันคือสุดยอดของไฮบริด goal เขาคืออย่างนั้น 1 คือใจดีมากให้ EXPEED 7 มา เหมือนกล้องตัวท็อปของค่ายเลย ตัวเนี้ยเทคโนโลยีที่บอก cloud ต่างๆ ที่มาเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ทำได้ด้วยนะ แล้วผมใช้แล้วเป็นเดือนชอบมากวิดีโอเนี่ยที่บอกถ่าย N-RAW ได้แล้วก็ ProRes 422 HQ เนี่ยผมเองถ้าไม่ใช่งาน Serious Serious ผมก็ถ่ายวิดีโอทั่วไป 4K ธรรมดา นอกจากจะถ่าย 6K ภาพ 6K ในวิดีโอเราเนี่ยเรามา pause และ save เป็นภาพนิ่งเนี่ยเหมือนภาพนิ่งไงนะ เมื่อก่อนเราถ่ายอะไรวิดีโอ RAW พวกนี้เราต้องใช้พวกแบบ recorder แยกขึ้นมา ใช้นินจาติดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็อัดแยกใส่โอ้โหฮาร์ดดิสก์จิ้มเข้าไปยุ่งยากมากมายอันนั้นมันคือ in camera 12 bit raw video Nikon มันคือจะใช้ศัพท์ที่ไม่ได้พูดมาประมาณ 8 ปีแล้วจ้าบมากๆนะฮะโอ้โหไม่ได้พูดมา 8 ปี อาจจะเกิน 8 ปีอีกที่ทำให้แบบหมดปัญหาเลยอะว่าที่ต้องมี record แยกแล้วคือถ่าย N-RAW ได้แปลว่าเขาให้เต็มๆมาไม่มีขวงเลย Nikon ไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องกล้อง นี่ไงข้อดีของผู้บริโภคคือ no กัก bitrate สูงๆเนี่ยมันมาเกลี่ยสีที่หลัง มันมีความยืดหยุ่นในการเกลี่ยสีอันนี้หลายคนทราบดีนะ ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็เป็นคนที่ชอบกล้องอะนะ คงไม่ต้องอธิบายเยอะ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องเสียง Nikon ทิ้งไหม บางค่ายเนี่ยเขาจะเน้นทำไมค์ที่เป็นเหมือนตรงหัวเนี่ยมีอิเล็กทรอนิกส์จึ๊บจิ้มเข้ามาโซนี่กับ Canon ก็ทำอยู่ แต่ Nikon ไม่มา way นั้น Nikon ให้อะไรรู้ไหมฮะ เป็นครั้งแรกเลยที่ให้ Line in Audio สามารถ Record High Quality Audio ลงกล้องได้เลยในช่องไมค์นี้ ขึ้นอยู่กับสายด้วยนะครับ และเรื่องการสั่นอ่ะ VR มันเป็นชื่อเฉพาะของทาง Nikon นะ Nikon เคยมีเรื่องเลยเรื่อง VR เนี่ยมีใครเอาไปทำอะไรคล้ายๆกันเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังวันหลัง มันมีการกันสั่นอยู่ละที่ตัวเซนเซอร์ และมันยังมี Electronic VR ซึ่งมันก็เป็นเหมือน crop ภาพมาใช้อิเล็กทรอนิกส์ไงทำให้เวลาใช้ handheld ถ่ายเป็นเกือบเกือบ gimbal ได้เลย ถ้าคุณใช้ lens กว้างพอแล้วคุณเดินนินจาเป็นเนี่ย Color Recipe เนี่ยผมก็ยังรู้สึกมันเพิ่งเริ่มต้นนะ มันมีให้เลือกไม่มาก แต่ในระยะยาวผมรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นนะกับสิ่งที่ Nikon ให้มา ข้อเสียคือผมอยากให้มันมีสล็อตเยอะกว่านี้ มันมีสล็อตให้จำกัด แม้ไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลแต่ก็อยากมีสล็อตเพิ่ม แล้วก็แบบมี Image Recipe ที่คุณสามารถโหลดจากมืออาชีพมาใส่กล้องเลย แล้วก็ที่บอก NX Studio เรา mix เองอ่ะมันดีที่สุด และอีกฟีเจอร์หนึ่งคิดว่าหมดแล้วหรอไม่ใช่ อันหนึงที่ผมรู้สึกว่าเวลาผมเคยคุยกันแล้วคนบอกเฮ้ยอันนี้มันดีคือ Focus Point VR Focus Point VR คือ VR คือกันสั่นใช่ไหมคือถ้าแบบทั่วไปอะขวามือนะ มันจะกันสั่นทั้งก้อน พูดง่ายๆเวลากันสั่นภาพที่มัน off center อะปกติถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงกลางภาพเนี่ยบางทีกันสั่นทำงานแล้วภาพอาจจะไม่คมได้เนี่ยถ่ายอยู่มุมเฟรมกับภาพนิ่งนะ คุณจะได้ภาพที่คมชัดมากขึ้นอันไหนดี มันเป็นกล้องที่ถ่าย handheld ได้มันมาก ตอนแรก Zf มันออกก่อน Z6 Zf เป็นกล้องที่กันสั่นได้ 8 stop ตัวนี้ก็ได้ 8 stop ทำให้คุณเวลาอยู่ในที่มืดไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องได้ ภาพเนี่ยคมชัดอยู่โดยที่ shutter speed ไม่ต้องสูงมาก ไปลอง test มาเนี่ยถ้า lens wide หน่อยเนี่ยถ่าย 1 วิได้เลยนะ ถ่ายไปหลาย ๆ รูปเนี่ยบางรูปไม่เบลอด้วยนะ ซึ่งปกติมันทำไม่ได้นะฮะแบบนี้อันนี้ชื่นชมครับ แม้จะเป็น body อย่างเงี้ยมันก็ใช้แบตเหมือนกันหมดเลยชอบเหมือนกันนะ Z8 Z6 3 Zf แบตแบบเดียวกันหมดเลย ลึกๆก็อยากให้มันแบบใหญ่กว่านี้หน่อยแหละ มันคงดีแล้วล่ะนะ ถ้ามันเปลี่ยนแบตมานี่คงแอบเซ็ง เพราะว่าจะใช้ไม่ได้หมดเลย ถ้าอยากแบตเสริมก็จะมี grip ให้ grip ต้องเป็น grip ใหม่ของเขานะ MB N14 และที่ผมบอกไปเนี่ยคือตัวนี้มันเป็นตัวแรกเลย หลังจากเนี้ยทุกตัวผมเชื่อว่า Nikon จะให้มาหมดเลยคือ Direct แล้วก็ Auto Transfer รูปเข้าไปเลย ลง Dropbox ลง Google Drive ลง Lightroom ลงพวก Cloud ของ Nikon ทำได้หมดเลย หลายคนบอกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นกล้องที่สำคัญมาก ๆ ของ Nikon Z6 เมื่อก่อนมันก็ออกมานานละ 61 62 นี่ 63 ไง 7 จะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ Nikon 2 ปีล่าสุดเนี่ยเอาจริงครับ แล้วพอออกตัวนี้มาตอนแรกผมก็จะไม่รู้สึกแบบว่าไม่ตื่นเต้นมาก ตอนนี้คือแบบ เฮ้ยอ่านสเปคอ่านรีวิวมามันคือแบบ what เป็น full frame mirrorless 24 ล้านพิกเซล ปุ่มเนี่ยก็มีฟังก์ชัน control 2 อัน ข้างบนให้ดูผมก็ชอบที่เป็นจอแบบนี้ อยากให้มันเหมือนเป็นรุ่น Pro หน่อยที่แบบเวลาแบบกดอีกทีนึงจะมีไฟติด ตัวนี้เขาก็จะมีไฟให้ อันนี้ก็โอเค เมมได้ U1 U2 3 แต่ผมรู้สึกอย่างนี้มันเป็นกล้องเหมือนแบบกล้องมือสมัครเล่นนิดนึง กล้องไหนที่มันมีบวก auto ผมรู้สึกมันไม่ค่อย pro ก็ไม่เป็นไรนี่รู้สึกเอง ปุ่มเยอะดีชอบที่มีจอยสติ๊กแต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะ customize ได้เยอะกว่านี้ ตอนนี้มันเหมือนทับซ้อนกันปุ่มจอยสติ๊กกับปุ่ม directional control อะแต่ในรีวิวก็นี่ฮะมันเปิดอย่างนี้ได้นะครับ protect จอได้ อันนี้ก็ไม่ตื่นเต้น 1 เดือนมาเนี่ยไปถ่ายน้องยาย่ามาในกอง สิ่งที่ผมชอบบอกไปแล้ว หลายอย่างไปเร็วๆก็คือชอบที่มันมีกันสั่น8 stop ชอบที่มันใช้ Expeed 7 ให้เหมือนตัวท็อปของค่ายเลย ชอบที่มัน auto focus เร็วมาก ชอบที่มันสามารถถ่าย 6K RAW วิดีโอได้ คุณภาพนี่คือดีมาก แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ตลอด เพราะมันก็กินเนื้อที่เหมือนกัน 6K RAW ของเขาเนี่ย internal นะ แล้วก็ถ่าย 60 เฟรม per second ได้ แสงถึงนักแสดงถึงอุปกรณ์ถึง lens ดีด้วย นี่คือทำหนังลง Netflix ได้เลยอ่ะ คือมันไม่ใช่กล้องราคาถูก มันเป็นกล้องที่แบบไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ดูบางคนอาจจะเฮ้ย2-3 หมื่นป่ะไม่ใช่ฮะ ตัวนี้คุณภาพมันเนี่ย มันให้ตัวข้างในมาเหมือนตัวละแบบ150,000 160,000คือตัวท็อปของมันนะ แต่ตัวเนี้ยคุณซื้อ body เปล่ามัน 90,000 กว่า ถือว่าสูงไหม สิ่งที่คุณได้มาถ้าคุณรู้สเปคนะ กล้องขนาดเล็กที่แบบถ่ายหนัง serious serious ได้เลย และถ่ายภาพนิ่งได้ดีมากๆ auto focus ดีมาก จริงๆก็ประมาณเนี้ยผมชอบมากนะ คือถ้าอยากได้พวกเมกะพิกเซลสูงกว่านี้มันก็จะกลายเป็น Z8 ไปเลย ซึ่ง coming soon ตัวนั้นผมก็ยังอยากได้มาก พวกนี้ไม่ได้ยืมมาถ่ายนะครับ ผมเป็นเจ้าของ Nikon เคยให้ของแถม เป็นสติ๊กเกอร์พวงกุญแจมีรู้จักกันละ มีความสัมพันธ์กันละ แต่เขาไม่ได้เอา lens มาให้ผม ผมซื้อ lens เองนะ Noct เนี่ยราคา 300,000เนี่ยผมก็ซื้อเองนะฮะ กล้องทุกตัวผมซื้อเองนะครับ
Nikon นะครับมีช่องทางการขายบน online store ด้วยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใน description ให้นะครับ ผมก็ซื้อที่เนี่ยหลายตัวเลย
อันนี้แหละเป็น mirrorless ตัวแรกที่ไม่ใช่แนวเรโทรซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดจะมีนะ Zf โอเคพอละ ตัวเดียวของ Nikon มันมีความอยากรู้อยากเห็นไง ถ้ามันสเปคเหมือนกับ ZFC ผมก็จะเฉยๆ คือตั้งแต่ Nikon เปิดตัวเข้ามาสู่ในโลก mirrorless ประมาณปี 2018 เนี่ย ก็ประมาณ 6 ปีแล้ว จากเป็นกล้องที่ผมเฉยๆ มากนะ ตัวแรกๆของเขาเป็น Z7 ถ้า Z6 ตัวแรกก็คือ 2018 6 ปีละ จนถึงตอนนี้ Z63 มันคือฟ้ากับเหวเลยนะ ตัวเก่าๆ ถ้าคุณจะถ่ายภาพนิ่งอะไรก็ยังดี แต่วิดีโอพวกนั้นมันสู้ไม่ได้เลยฮะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นกล้องไฮบริดที่แบบว่า on steroid พลังมันเหมือนแบบ The Rock อะแต่อยู่ในร่างแบบบรูซลีตัวบางๆ ก็เวอร์ไปพูดเล่นๆนะฮะ แต่คือมันมีความแบบผสมผสานอะไรที่ลงตัวมากจริง แล้วถ้าผมมาคิดเองว่าทำไม Nikon เปิดตัวช้าขนาดนี้ทำไมต้องรอใช้เวลา 6 ปีกว่าที่จะมาถึงจุดที่แบบจุดที่ผมว่าว้าว เป็น wow camera หลายๆตัวตั้งแต่ Z9 Z8 F มาเนี่ยแล้วก็ถึงตัวเนี้ยว้าวหมด เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื่องจาก Nikon DSLR เขาแข็งแรงมาก lens เขาดีมาก คนที่เป็นแฟนคลับตัวยงอ่ะเวลาปรับเป็น mirrorless เป็นเหมือนแบบกลายเป็น second body หรือมันกลายเป็นแบบยังสู้ DSLR ไม่ได้ พวกโปรมันก็เลยยังไม่หันมาใช้ตรงนี้เต็มๆเนื่องจากเทคโนโลยีตอนนั้น auto focus สมัยที่เปิดตัวใหม่ๆมามันก็ยังไม่ว้าวขนาดนี้ ในเรื่องถ่ายรูปเนี่ยอาจจะได้อยู่แต่วิดีโอเนี่ยมันสู้คนอื่นเขาไม่ได้ตอนแรกๆ จนถึงจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบ photographer และ videographer อ่ะมันกลมกล่อมแล้ว แต่ถ้าคุณข้ามค่ายมาจากค่ายอื่น setting ต่างๆเนี่ยต้องใช้วิธีคุ้นเคยนิดนึง เพราะวิดีโอกับภาพนิ่งมันจะคนละโหมดกันเลย มันจะเหมือนแบบ อ๋อ ถ้าเป็นวิดีโออย่างนี้นะ โอเค เราเซตไว้อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ มี learning curve นิดนึง YouTube มีคลิปสอนเยอะแยะ ซึ่งนี่ไม่ใช่คลิปสอนนะฮะ Nikon น่ะก็ต้องมีเขาเรียกว่าทะนงตัวนิดนึง เพราะเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เก่าแก่กว่า Canon อีกเข้ามาโลก mirrorless ค่อนข้างช้าไป พอเข้ามาเจอเจ้าตลาดตอนนั้นเป็น Sony อ่ะที่มี lens เยอะกว่าแบบ 10 เท่าเลย แล้วก็เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมาก ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกแบบผมชอบศึกษา journey ประวัติไงว่ามันมาถึงจุดที่ใช้เวลา 6 ปีอ่ะ4 ปีแรกอ่ะผมก็ไม่ค่อยสนใจ จนมาเป็นกล้องที่เริ่มแบบ EXPEED 7 ตั้งแต่กล้อง Z9 Z8 Zf ตัวที่ผมแบบว้าวมาถึงแบบตัวเนี้ย Z63 มันจะเป็นตัวเปลี่ยนตัวหนึ่งเลย Z9 มันคือ professional มาก Z8 ก็คือตัว pro ที่เล็กลงมาหน่อย แต่ตัวที่ consumer จับถึงได้และเป็นไฮบริดที่สุดยอดที่ไซส์ขนาดเนี้ยตัวนี้ไงคือตัวที่แบบจุดเปลี่ยนเลย หลังจากที่ศึกษามาเยอะเนี่ยคนเขาบ่นอะไรกันมากรู้ไหมแต่ผมเฉยๆมากนะ เขาไม่สามารถถ่าย dual video recording ใน 2 การ์ดได้ ไม่จำเป็นสำหรับผม แต่บางคนต้องการอย่างนั้น อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่คนเขาบ่นทำไม่ได้นะ ซึ่งเมื่อก่อนคนอาจจะบอกว่า line up คือจำนวน lens ของ Nikon เนี่ยอาจจะสู้เจ้าอื่นไม่ได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วไง lens Nikon คือค่อนข้างที่จะครบมาก และเรื่องจากการออกแบบของ Z mount เนี่ยใหญ่กว่าหลาย ๆ เจ้าเลย และ flange distance ของเขาเนี่ยก็คือใกล้เซนเซอร์ที่สุดเจ้าหนึ่งเลยทำให้สามารถ adapt ได้ Nikon เขาไม่อยากให้ adapt หรอก แต่มัน adapt Sony ได้ หลายคนที่ผมมาเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าใช้ lens Sony ได้ พอมาใช้ lens Sony กับตัวนี้ปุ๊บ อันนี้พูดจากความจริง หลายคนทราบเลยถ้าใช้อยู่ lens Sony ดู perfect ในกล้อง Sony พอมาใส่ตัวเนี้ย vignette ขอบดำมาเลย distortion ภาพแบบเส้นตรงอยู่เส้น curve เลย ปกติเขาจะมีการ correction ในกล้อง แต่พอมาใส่เงี้ยบาง lens lens แพงๆ50-60,000เฮ้ย ถ่ายไม่ค่อยโอเค นอกจากถ่ายแบบสนุกสนุกๆเพราะฉะนั้นอ่ะผมชอบในการที่มันสามารถ adapt lens ได้เยอะมากฟูจิผมยังเคยมาใส่เลย crop sensor เอานะ Canon Sony แต่สุดท้ายมันดีที่สุด work ที่สุดกับ lens ค่ายเขาเอง ผมเลยอยากจะมีแค่2-3 lens ตอนนี้ก็มีแบบหู30 lens ได้ละ F mount lens เก่าๆใส่อะแดปเตอร์ใช้งานได้แบบแทบไม่ต่างเลย ถ่ายวิดีโอจะมีเสียงนะ ถ้าเป็น lens F mount แนะนำไหมตัวนี้คือถ้าคุณอยากได้กล้องที่แบบว่าแนวเรโทรอย่างนี้ ซึ่งผมก็รักมากนะ ตัวเนี้ยตัวที่ทำให้ผมกลับมารัก Nikon หล่อเนอะโคตรหล่ออะแต่มันยังขาดอะไรบางอย่างคือปุ่มน้อยไปนิดนึง แต่เป็นกล้องที่ดีมาก EXPEED 7 เหมือนกัน และเนี่ยก็เหมือนกันว่าตัวออกมาใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวที่แบบโคตรไฮบริดของจริงนะฮะ Zf เหมือนปุ่มจะเยอะ Control พวก ISO shutter speed อะใช่มันเหมือนจะ control ได้นะ แต่ปุ่มในการควบคุมการถ่ายเนี่ยผมรู้สึกผมชอบตัวนี้มากกว่าเยอะ ตัวนี้เหมือนเป็น proper camera ที่มี shortcut มี joystick อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าใช้ joystick คือต้องทำในจอ มันก็จะมีความแบบนิดนึง ก็นี่ไงเป็นที่มาว่าทำไม ผมว่าไอ้ Z63 ตัวนี้แหละที่จะเป็นกล้องที่ได้รางวัลเยอะมาก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า Nikon ได้รางวัลกล้องและ lens เยอะ มาก ๆ ซึ่งกันเนี่ยผมว่า Nikon Z63 ตัวเนี้ยเป็นกล้องไฮบริดไซส์ที่ไม่ใหญ่มากที่ดีที่สุดตั้งแต่ Nikon เคยทำมา ข้อไม่ชอบก็คือฟังก์ชันบางอย่าง ออปชันบางอย่าง ปุ่มอะไรบางอย่าง มันยังสู้ Z8 Z9 ไว้ได้ในบางฟีเจอร์ เดี๋ยวไปยาว เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมว่าเป็นกล้องไฮบริดที่ไม่ถึงแสนที่ดีที่สุด โคตรแนะนำเลย love มาก แต่ผมก็อยากลอง Z8 เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าได้ซื้อมารีวิวให้ดูครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ขายแน่นอนใช้ยาวๆ I am Nikon ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ชอบได้ใจไปละ
สับไข่ให้ด้วยนะคะ